เพื่อนๆนะคะ เดี๋ยววันนี้มาชวนเพื่อนๆทำชาใบหม่อนกันเนาะ นี้ไปเด็ดใบหม่อนอ่อนมาประมาณ สี่ห้า ใบนะคะ แล้วก็เอามาล้างให้สะอาด พอล้างให้สะอาดแล้วมาฉีกๆ แล้วก็เอามาใส่น้ำร้อน พอมาใส่น้ำร้อน แล้วก็คนๆนะคะ เพื่อให้สารในใบหม่อนออกมา แล้วหลังจากนั้นก็ เอ่อจะบีบมะนาวนะคะ บีบมะนาวลงไปนิดหน่อย สี่ห้าหก หยดประมาณนี้นะคะ พอมีกลิ่น แล้วพอใส่น้ำตาล แล้วก็ใส่น้ำตาล น้ำตาลทรายลงไปประมาณหนึ่งช้อนชานะคะ ใส่ลงไปเลย แล้วก็คนๆให้เข้ากันนะคะ ก็จะมีกลิ่นหม่อนหอมขึ้นมาเลย กลิ่นใบหม่อนน่ะหอมขึ้นมาเลย หลังจากคนละลายแล้วก็ลองชิมดูนะคะ หวานมากหวานน้อย ก็แล้วแต่ชอบเลย อันนี้เป็นวิธีง่ายๆ ทำกินเอง นึกอยากกินก็ไปเด็ดใบหม่อนมาทำกินเองนะคะ ง่ายๆ มีประโยชน์ด้วย ใบสดๆจากในสวนนะคะ กลิ่นหอมมากเลย